สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลรูปหล่อลอยองค์ของหลวงลุงกัณหาหรือหลวงพ่อกัณหาสญญโมวัดนาเรียงถ้ำคิ้วจังหวัดนครพนมนะครับผม หลวงลุงกัณหาหรือหลวงพ่อกัณหาสญญโมเนี่ยนะครับผมท่านก็จะเป็นธรรมทายาทนะครับผมผู้สืบสายวิชาธรรมลาวนะครับผมจากหลวงปู่คำสิงห์สุภัทโทนะครับผมเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอยู่แถบอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬในอดีตนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของรูปหล่อหลวงลุงกัณหาหรือหลวงพ่อกัณหาสัญญโมวัดนาเรียงถ้ำคิ้วเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น รูปหล่ออาจจะเรียกว่าขนาดเล็กก็ไม่เชิงนะครับผมถ้าเทียบกับ รูปหล่อของหลวงพ่อของวัดอื่นๆนะครับผมก็จะมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับผม หน้าตัก ประมาณ สองเซนติเมตรนะครับผมสูง ไม่รวมฐานนะครับผม ประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับผมถ้ารวมกับฐานที่ท่านนั่งด้วยเนี่ยครับผมก็จะประมาณสามเซนติเมตรนะครับผมสำหรับ รูปหล่อขนาดเล็กนะครับผมถ้าเทียบกับทั่วๆไปก็จะ อยู่ประมาณเซนหรือเซนกว่าๆนะครับผมแต่ว่าหน้าตักของ หลวงลุงกัณหาหรือหลวงพ่อกัณหานี่หน้าตักถึงสองเซนติเมตรนะครับผม นี่ฮะก็นั่งอยู่บนลักษณะคล้ายๆกับฐานเขียงนะครับผมก็จะมีฉายาของท่านนะครับผมสัญญโมนะครับผม ด้านหลังก็ เขียนถ้ำคิ้วนะครับผม แล้วก็ มีอักขระลายยันต์จะเป็นอักษรธรรมลาวนะครับผมเขียนนะมะอะอุนะครับผมอาจจะดูแปลกสักนิดนึงครับตัวนะก็คล้ายๆกับตัวนะของขอมเนี่ยนะครับผมแต่ว่ามะอะอุเนี่ยครับผมอักษรสามตัวนี้ฮะจะเป็นอักษรธรรมลาวนะครับผม บางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับผม นี่ครับถ้ำคิ้วแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น นามะพะทะนะครับผมเห็นไหมฮะตัวอักษรจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับผมกับอักษรธรรมเขมรนะครับผมอันนี้จะเป็นอักษรธรรมลาวนะครับผมเนื่องจากว่าหลวงลุงกัณหาสัญญโม วัดนาเรียงถ้ำคิ้วนี่ท่านจะเป็นธรรมทายาทพุทธาคมนะครับผม อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับเป็นทายาทพุทธาคมของหลวงปู่คำสิงห์สุภัทโทนะครับผมบางท่านที่อยู่ต่างถิ่นต่างพื้นที่ออกไปอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับผมแต่ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนนะครับผมพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะฝั่งสปป.ลาวหรือว่า ฝั่งไทยเองนะครับผมทางแถบอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับผม จะแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผมกับหลวงปู่คำสิงห์สุภัทโทนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงแล้วก็ กิตติศัพท์นะครับผมมีคุณอันวิเศษที่เป็นที่เคารพนับถือนะครับผมวัตถุมงคลของหลวงพ่อคำสิงห์หรือสิ่งที่หลวงพ่อคำสิงห์ท่านได้อธิษฐานปลุกเสกไว้ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์นะครับผมทำให้ท่าน มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับผมในปัจจุบันหลวงปู่คำสิงห์ท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับผมแต่ว่า ก่อนหน้าที่ท่านจะ ละสังขารไปนะครับผมท่านก็มีธรรมทายาทอยู่องค์หนึ่งก็คือหลวงลุงกัณหาสัญญโมนี่แหละครับผมหลวงพ่อคำสิงห์ท่านได้บอกกับลูกศิษย์ลูกหาท่านไว้เลยนะครับผมว่าถ้าสิ้นท่านแล้วถ้าไม่มีท่านแล้วนะครับผมผู้ที่จะสามารถทดแทนท่านได้เลยนะครับผมก็คือผู้ที่สืบสายวิชาจากท่านก็คือ หลวงลุงกัณหาสัญญโมวัดนาเรียงถ้ำคิ้วจังหวัดนครพนมนะครับผม ซึ่งวัตถุมงคลที่ หลวงลุงกัณหาหรือหลวงพ่อกัณหานี่ท่านได้อธิษฐานปลุกเสกนี่แทบจะเรียกได้ว่าพุทธคุณและประสบการณ์นี่ไม่ต่างกับ หลวงปู่คำสิงห์ผู้เป็นอาจารย์ของท่านเลยนะครับผมทำให้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่คำสิงห์ที่ ไม่สามารถที่จะหาวัตถุมงคลที่เป็นของหลวงพ่อหลวงปู่คำสิงห์ได้นะฮะก็ล้วนแล้วแต่เดินทางมาหาหลวงพ่อกัณหานะครับผมเพื่อให้ท่านได้เมตตานะครับผมสำหรับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อเป็นล็อกเก็ตเป็นผ้ายันนะครับผมตะกรุดในรูปแบบต่างๆนะครับผมหรือแหวนยันนะครับผมตามแต่ท่านจะเมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือทาง วัดได้ทำการจัดสร้างก็จะเป็นการ บอกบุญนะครับผมเป็นเครื่องระลึกบุญนะครับผมก็ ใครที่สนใจในสายวิชาทำลาวนะครับผมอยากจะทดสอบพุทธคุณนี้ก็สามารถที่จะ สืบเสาะค้นหาได้จากในช่องทางกลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับผมใน อินเทอร์เน็ตนะครับผมถ้ากด search ลงไปใน Google เนี่ยเชื่อว่า วัตถุมงคลของหลวงลุงกัณหาวัดนาเรียงถ้ำคิ้วนี่อาจจะมีขึ้นมาแน่นอนนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับผมสำหรับด้านล่างก็จะมี จุกอุดกลิ่งนะครับผม ตัวจุกนี่ทำเป็นเหรียญนะครับผมรูปอัฐบริขารนะครับผม นี่ฮะ ก็จะมีกฎมีบาทมีกาน้ำนะครับผมแล้วก็ตอกเป็น จุกอุดกลิ่งไว้นะครับผมแล้วก็มีโค้ดตอกนะครับผมนี่ฮะ เป็นโค้ด สยนะครับผมหน้าที่จะเป็นตัวย่อของ ฉายาของท่านนะครับผมก็คือ สัญญโมนะครับผม นี่ฮะ รูปหล่อนี่เรียกได้ว่าโดดเด่นนะครับผม เนื้อหาก็ ที่นำมานี่จะออกไป โซนโซนฝาบาทนะครับจะออกเหลืองๆนะครับผมอมแดงนะครับผม บริเวณสังคติ จะมีการตอก ตัวนะไว้นะครับผมนี่ฮะจะมีการตอกตัวนะไว้นะครับผม สวยงามแล้วก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับผมที่สำคัญนะครับผมวัตถุมงคลของหลวงลุงกัณหาสัญญโมนี่มีประสบการณ์แทบจะทุกรุ่นแทบจะทุกรุ่นนะครับผม ที่วัดก็อาจจะมีเมตตาของหลวงพ่อในสายวิชาก็คือการตอกฝังตะกรุดต่างๆนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่สุดแท้แต่ความเชื่อนะครับผมเป็นการอนุรักษ์ สายวิชาใน ตามแบบพุทธเวทโบราณนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใน คลิปหน้าโอกาสหน้านะครับผมมีวัตถุมงคลใดที่เกี่ยวกับหลวงลุงกัณหาสัญญโมนะครับก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ชมได้ศึกษาร่วมกันอีก สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ